สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิควิธีการทางคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจอีกแล้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเทคนิควิธีการในการหาความยาวเส้นรอบโลก ความยาวเส้นรอบโลกนั้นเป็นการวัดความยาวเส้นรอบโลกนั้น ครั้งแรกสุดที่เคยมีการวัดความยาวเส้นรอบโลกเอาไว้ วัดโดยนักดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเอราทอสเทนิสนะครับ การวัดความยาวเส้นรอบโลกครั้งแรกสุดเป็นผู้วัดเป็นคนแรกก็คือเอราทอสเทนิส ซึ่งเป็นชาวกรีกนะครับเป็นชาวกรีกนะครับโอเคเนาะ ซึ่งเอราทอสเทนิสที่เป็นชาวกรีกเนี่ยเขาเป็นนักดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ของชาวกรีก ซึ่งได้เคยวัดเส้นรอบโลกไว้เมื่อปี 2000 ไว้เมื่อ235 ปีนะครับก่อนคริสตกาล เอราทอสเทนิสเป็นผู้วัดความยาวเส้นรอบโลกไว้ โดย เทคนิควิธีการวัดของเขาเนี่ยได้อาศัยเทคนิคของเรขาคณิตและเทคนิคของดาราศาสตร์เพื่อช่วยในการหาความยาวเส้นรอบโลกในการคำนวณหาความยาวเส้นรอบโลกได้อย่างแม่นค่อนข้างแม่นยำ ถ้าเปรียบเทียบกับถ้าเอาผลงานการวัดความยาวเส้นรอบโลกของเอราทอสเทนิสท่านนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับ ค่าที่ได้วัดจากวิทยาการสมัยใหม่คงพบว่ามีค่าไม่ต่างกันมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยการวัดความยาวเส้นรอบโลกจึง ซึ่งวัดมาเนิ่นนานแล้วโดยเอราทอสเทนิสจึงเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากโอเคนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า โลกตั้งใหญ่ขนาดนั้นความยาวเส้นรอบโลกเราจะวัดกันอย่างไรให้แม่นยำ เป็นเทคนิคในสมัยกรีกในสมัยนั้นในสมัยเมื่อ235 ปีก่อนคริสตกาลในสมัยนั้นคงเป็นสมัยที่วิทยาการทางวิทยาศาสตร์วิทยาการทาง สิ่งต่างๆยังไม่ค่อยเป็นที่แพร่หลายยังไม่ค่อยเจริญมากนักยังไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้มากนักการวัดความยาวเส้นรอบโลกค่อนข้างที่จะเป็นเรื่อง ลำบากเป็นอย่างมากแต่เอราทอสเทนิสผู้นี้ก็ได้วัดไว้อย่างสำเร็จ มีอยู่ครั้งหนึ่งเอราทอสเทนิสนะครับได้เดินทางไปยังเมืองไซอีนครับ ซึ่งเมืองไซอีนนะครับอยู่ห่างจากเมืองอเล็กซานเดรียนะครับเมืองไซอีนนะครับอยู่ห่างจากเมืองอเล็กซานเดรีย800 กิโลเมตร โอเคไหม เมืองไซอีนอยู่ห่างจากเมืองอเล็กซานเดรียทั้งหมด800 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้ ในวันนั้นเมื่อเขาอยู่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับเขาค้นพบว่าสมมุตินะครับผมให้จุดโลกของเราเป็นทรงกลมถูกไหมครับโลกของเราเป็นคล้ายๆทรงกลมคล้ายๆส้มแป้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอราทอสเทนิสเนี่ย สมมุตินะครับผมกำหนดที่จุดนี้เป็นเมืองไซอีนนะครับ ผมกำหนดจุดนี้นะครับที่ไม้แท่งนี้เป็นเมืองที่บ่อน้ำตรงนี้นะครับเป็นเมืองไซอีนส่วนตรงนี้นะครับเป็นเมืองอเล็กซานเดรียนะครับผมเขียนสั้นๆนะครับ เมืองตรงนี้เป็นเมืองอเล็กซานเดรียโอเคไหมเป็นหนึ่งนะ เมืองทางนี้นะครับเป็นเมืองอเล็กซานเดรียโอเคไหมครับ เมืองฝั่งนี้เป็นเมืองอเล็กซานเดรียนะครับซึ่งมีคนเคยค้นพบไปแล้วว่าเมืองไซอีนและเมืองอเล็กซานเดรียอยู่ห่างกันเท่าไหร่ครับ800กิโลเมตร อยู่ห่างกัน800กิโลเมตรนั่นเองโอเคนะครับ โอเคเนาะทีเนี้ย เอราทอสเทนิสคนนี้นะครับท่านนี้นะครับเขารอให้เมืองไซอีนเนี่ยเขารอให้ที่เมืองไซอีนนะครับเขารอให้ที่เมืองไซอีนนะครับ แดดตรงหัวพอดีแดด ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าพระอาทิตย์เนี่ยส่องเข้าใจกลางโลกพอดี นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับเมืองไซอีนนะครับ พระอาทิตย์ส่องเข้ายังใจกลางโลกนะครับส่องเข้าไปยังใจกลางโลกโอเคไหมครับส่องเข้าไปยังใจกลางโลก พระอาทิตย์แสงของพระอาทิตย์ส่องเข้าไปยังใจกลางโลกพอดีเป๊ะเลยโอเคไหมนะครับอันนี้เป็นลำแสงนะครับโอเคไหม แล้วที่เมืองไซอีนตรงนี้นะครับเมืองไซอีนตรงนี้ก็จะไม่มีเงานั่นเองเมืองไซอีนก็จะไม่มีเงานะครับ จากความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมัยนั้นรู้อยู่แล้วว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนั่นก็หมายความว่าลำแสงที่เมืองไซอีน ก็ต้องขนานกับลำแสงที่เมืองอเล็กซานเดรียโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นลำแสงที่เมืองอเล็กซานเดรียก็ต้องขนานกับลำแสงที่เมืองไซอีนก็จะได้แบบนี้ครับ ลำแสงก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไหมลำแสงใช่ไหม ลำแสงที่เมืองอเล็กซานเดรียก็จะขนานกันด้วยไม่ขนานกันเลย โอเคนะครับสมมุติขนานกันแล้วนะ โอเคเนาะสมมุติขนานกันแล้วนะครับสมมุติว่าขนานกันนะครับโอเคเนาะลำแสงที่เมืองไซอีและลำแสงที่เมืองอเล็กซานเดรียขนานกัน โอเคไหมโอเคเนาะโอเคเนาะเราก็จะได้ว่าเราก็จะได้นะครับเราก็จะได้ว่าที่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับจะเกิดอะไรขึ้นมาลองดูกัน ที่เมืองอเล็กซานเดรียเนื่องจากที่เมืองอเล็กซานเดรียเราปักไม้ไว้ตรงนี้นะครับเราปักไม้ไว้ตรงนี้นะครับเราปักไม้ไว้ตรงนี้จึงเกิดแสงที่เมืองอเล็กซานเดรียทำให้ไม้ ทำกับไม้ตรงนี้นะครับแสงส่องมายังไม้นี้ทำให้เกิดเงา ทำให้เกิดเงาขึ้นมา และจะสังเกตได้ว่าเกิดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครึ่งรูปหนึ่งโอเคไหมเกิดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครึ่งรูปหนึ่ง เอราทอสเทนิสท่านนี้ครับได้ค้นหาได้ใช้เทคนิคทางเรขาคณิตเพื่อหาความกว้างของมุมนี้ครับหาขนาดของมุมนี้ออกมา โอเคไหมหาขนาดของมุมนี้ออกมา หาขนาดของมุมนี้ออกมาขนาดที่เขาหาได้มุมตรงนี้นะครับตรงนี้มีค่า7องศา เอาเล็ก แล้วก็เอราทรอสเทนิสท่านี้นะครับก็ได้วาดเส้นตรงเพิ่ม ต่อลงมายังใจกลางโลกโอเคไหมครับต่อลงมา เราจะสังเกตได้ว่า เส้นลำแสงของทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นเมืองที่เมืองไซอีนหรือว่าที่เมืองอเล็กซานเดรียขนานกัน นั่นก็หมายความว่ามีเส้นตัดเส้นขนานอยู่หนึ่งเส้น โอเคไหมและมีเส้นขนานอยู่หนึ่งคู่โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดมุมแย้งแหละเกิดมุมแย้งมุมนี้นะครับแป๊บนึงนะครับ มุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับ กับมุมเนี้ยสองมุมนี้ต้องแย้งกัน มุมแย้งมีขนาดเท่ากันเราก็จะได้ว่าเนื่องจากทางเรขาคณิตเราสรุปได้ว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นก็หมายความว่ามุมนี้นะครับ ต้องกาง7องศานั่นเอง มุมนี้ก็ต้องกาง7องศาด้วยและเราจะได้อะไรออกมาจากการที่รู้ว่ามุมนี้กาง7องศา7องศานะครับมีค่าประมาณนะครับ มีค่าประมาณอยู่ที่เท่านี้นะครับมีค่าประมาณ เท่ากับเศษ1ส่วนมีค่าประมาณเศษ1ส่วน50ของเท่าไหร่ครับของ360องศา7องศามีค่าประมาณ300เศษ1ใน50ของ360องศา เราก็จะได้ความยาวเส้นรอบโลกแล้ว เอาแต่บางคนอาจจะยังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับความยาวเส้นรอบโลกจะยาวเท่าไหร่หากมุมที่ตรงนี้นะครับคือ7องศาซึ่งคือเศษ1ส่วน50ของ360องศานั่นก็หมายความว่าความยาวเส้นรอบโลกนะครับ ความยาวรอบโลกนะครับ ความยาวรอบโลกเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับเท่าไหร่ ก็ถือเท่ากับระยะห่างระหว่างเมืองไซอีนกับเมืองอเล็กซานเดรียถ้าคือ800นะครับคูณด้วย50เท่า นั่นเองโอเคคูณด้วย50เท่าคำต่อเดี๋ยวผมขอเขียนเป็นเครื่องหมายประมาณดีกว่าเนาะจะได้เป็นถูกต้องตามหลักคณิตศาสตร์หน่อยนึง ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ 40,000 กิโลเมตรนั่นก็หมายความว่าในสมัย235 ปีก่อนคริสตกาลนั้น ได้วัดความยาวเส้นรอบโลกไว้แล้วอยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรนั่นก็หมายความว่าความยาวเส้นรอบโลกเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 40,000 กิโลเมตร ซึ่งการวัดความยาวครั้งนี้วัดตั้งแต่สมัย 235 ปีก่อนคริสตกาลมาแล้ว ซึ่งก็นับว่าเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วและยังวัดได้อย่างแม่นยำอีกด้วยด้วยวิทยาการนะครับ ด้วยวิทยาการอันก้าวหน้าในสมัยปัจจุบัน เราได้ค้นพบว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าความยาวเส้นรอบโลกเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 40,076 กิโลเมตร ใกล้เคียงกับที่ เอราทอสซิลิสได้วัดไว้อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตร ใกล้เคียงกันมาก นับเป็นความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงของเอราทรอสเทนิสชาวกรีกที่ได้วัดความยาวเส้นรอบโลกเอาไว้ครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า เราใช้เทคนิคที่ไม่ยากเลยในการวัดความยาวเส้นรอบโลก ใช้คณิตศาสตร์ที่ไม่ซับซ้อนใดๆทั้งสิ้น เราใช้เพียงแค่มุมแย้ง ใช้เส้นขนาน ใช้มุมแย้ง ใช้ทฤษฎีบททางเรขาคณิต ใช้ความคิดที่มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง เราก็สามารถหาคำตอบที่ไม่น่าเชื่อได้แล้ว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์เป็นเรื่องมหัศจรรย์เสมอ คณิตศาสตร์ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ค้นพบ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างทางคณิตศาสตร์ที่ยังไม่ได้หาคำตอบที และก็ยังรอให้คนที่คิดค้นทางคณิตศาสตร์ เพิ่มพูนความรู้ทางคณิตศาสตร์ ค้นหาองค์ความรู้ทางคณิตศาสตร์ต่อไป โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่เอราทรอสเทนิสได้วัดความยาวเส้นรอบโลกเอาไว้เมื่อ 235 ปีก่อนคริสตกาลนั่นเอง โอเคครับ